วิธีเชื่อมจิตให้เขารักคุณตลอดไป สวัสดีครับผมครูร็อปสอนจิวะข้อสายดำตอนนี้ครูมีใบประกาศนียบัตรวิชาจิตวิทยาของมหาวิทยาลัยเยลครับมหาวิทยาลัยที่ติดอันดับ1ใน 5 ของอเมริกาครับแล้วก็ครูยังศึกษาวิชา Science of Happiness ของมหาวิทยาลัย University of California ครับวันนี้ถ้าคุณอยากเชื่อมจิตให้เขารักคุณตลอดไป คุณจะต้องเรียนรู้เรื่องของสมองครับเพราะความรักเป็นเรื่องของสมองครับคุณจะต้องรู้ว่าสมองทำงานยังไง สมองมีจุดอ่อนหนึ่งในนั้นคือ สมองตัดสินอนาคตจากปัจจุบัน และสิ่งไหนที่ทำให้เขาจะเชื่อมจิตกับคุณในทางแย่ๆ ทำให้เขารู้สึกไม่อยากเชื่อมจิตกับคุณ ไม่อยากจะเชื่อมจิตให้เขาหลงรักคุณตลอดไป สิ่งนั้นก็คือถ้าปัจจุบันคุณเป็นแบบนี้อยู่ ข้อแรก 1. คุณง่ายสำหรับเขา นัดเมื่อไหร่ก็จะไป นัดเมื่อไหร่ก็ว่าง คบกันไม่กี่วันก็มีอะไรบนเตียงกันแล้ว แบบนี้ถือว่าง่าย พอเป็นแบบนี้ปัจจุบันคุณง่าย อนาคตเขาก็จะคิดว่าคุณเป็นคนง่าย ๆ เป็นคนง่ายแบบนี้ก็คือเป็นคนที่ไม่มีคุณภาพ ดังนั้นถ้าคุณทำแบบนี้เขาไม่มีทางจะอยากจะเชื่อมจิตกับคุณครับ ข้อที่2ครับ เป็นคนที่ยอมอะไรก็ยอมเขาทุกอย่าง เพราะอะไร เพราะว่าเรารักเขาเรากลัวจะสูญเสียเขาไป กลายเป็นผ้าเช็ดเท้าของเขา เขาทำอะไรกับเราก็ได้ตบตีเช้าเย็นเขามีมือที่3คุณก็ยังยอม คุณไม่เคยหาวิธีที่จะแก้ไขปัญหา แบบนี้เขาไม่มีทางเชื่อมจิตกับคุณครับ ข้อที่3ครับคือง้อเขาตลอดเวลา เดี๋ยวก็ง้อ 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 คือถ้าเราทำผิดเราก็ควรง้อ แต่ก็ไม่ใช่ทำผิดเรื่องเดิมตลอด แต่ไม่ใช่ว่าเอะอะก็ง้อเอะอะก็ง้อ เพราะเรากลัวที่จะเสียเขาไป แบบนี้ก็จะทำให้คุณเป็นคนที่ไม่มีค่า แบบนี้เขาไม่อยากเชื่อมจิตกับคุณครับ ข้อที่4ครับ การที่เราโฟกัสแต่เขา ชีวิตเราวันๆไม่เคยโฟกัสชีวิตตัวเองเลย ไม่เคยพัฒนาชีวิตตัวเอง โฟกัสแต่ว่าตอนนี้เขาทำอะไรอยู่ เมื่อไหร่เขาจะรักฉันที เมื่อไหร่เขาจะส่งข้อความหาฉัน เมื่อไหร่เขาจะมีใจให้ฉัน อย่างนี้เป็นต้น แบบนี้เขาจะไม่มีทางเชื่อมจิต อยากจะรักคุณตลอดไปครับ ข้อต่อมาครับคือการที่คุณฝากความสุขของคุณเอาไว้กับเขาทั้งหมดเลย คือไม่สามารถที่มีความสุขได้ด้วยตัวเอง คุณเอาความสุขคุณไปฝากไว้กับเขา ซึ่งมันเป็นภาระที่หนักอึ้ง แล้วไม่มีใครอยากได้ภาระนี้ ดังนั้นถ้าวันนี้คุณยังมีความสุขได้ด้วยตัวเองไม่ได้ อย่ารีบมีแฟนครับ เพราะคุณก็จะเอาความสุขของคุณไปแขวนไว้กับคนอื่น ซึ่งมันเป็นภาระสำหรับเขา และคุณก็ให้ความสุขใครไม่ได้ เพราะว่าคุณไม่มีความสุขด้วยตัวเอง ข้อต่อมาครับคือการยึดติดเขา ถ้าเกิดคุณไปยึดติดเขา ว่าต้องเขาคนนี้เท่านั้น เขาก็จะรู้สึกได้ พอเขารู้สึกได้เขารู้สึกไงเขาจะรู้สึกเขาไม่อยากเชื่อมจิตกับคุณ เพราะว่าไม่ต้องเชื่อมจิตคุณก็มาหาเขาแล้วไง ไม่ต้องเชื่อมจิต คุณก็ ยอมเขาอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อมจิต คุณก็รักเขาอยู่แล้ว ไม่ต้องเชื่อมจิต คุณก็เป็นของตายของเขาอยู่แล้ว แล้วอย่างนี้เขาอยากจะเชื่อมจิตรักคุณตลอดไปได้ยังไง ข้อต่อมาครับคือการที่เราเป็นคนงี่เง่า เป็นคนที่ชอบประชดประชัน การทำแบบนี้มันจะทำให้สมองสัตว์เลื้อยคลานของเขาอะสมอง reptilian brain เขารู้สึกว่าคุณเป็นศัตรู และไม่มีใครอยากจะได้ศัตรูเข้ามาเป็นแฟน ไม่มีใครอยากจะเชื่อมจิตกับศัตรู ดังนั้นอยากให้เขาเชื่อมจิตรักคุณตลอดไป งี่เง่าประชดต้องเอาออกไปจากชีวิตคุณครับ ข้อต่อมาครับคือแคร์ความสุขของเขามาก่อน จริงๆแล้วเราจะต้องแคร์ความสุขของเราก่อนเป็นอันดับแรก เพราะถ้าเกิดตัวเรายังไม่มีความสุขเนี่ยเราจะไม่มีทางที่จะแผ่ความสุขให้ใครได้ ดังนั้นถ้าเกิดคุณมัวแต่แคร์ความสุขของเขาไม่แคร์ความสุขคุณเองเขาก็จะมองเห็นคุณไม่มีค่าเขาก็ไม่อยากจะเชื่อมจิตให้รักคุณตลอดไปเพราะไม่มีใครอยากเชื่อมจิตกับคนที่มันไม่มีค่าและคุณก็จะไม่มีความสุขด้วยดังนั้นคุณต้องดูแลความสุขของคุณก่อนปกป้องความสุขของคุณก่อนหน้าที่เดียวที่เรามีในชีวิตเราที่เกิดมาคือต้องปกป้องความสุขของตัวเองเพราะเราเกิดมาเพื่อต้องการมีความสุขถ้าคุณไม่ปกป้องความสุขคุณเองชีวิตคุณจะเป็นยังไงแล้วคุณจะเอาความสุขไปให้คนอื่นเขาได้ยังไงแล้วใครอยากจะเชื่อมจิตรักคุณตลอดไปเป็นไปไม่ได้ครับลองไปสังเกตดูนะครับสำหรับใครนะครับอยากได้คำพูดช็อกสมองที่ทำให้เขารู้สึกดีคุณทันทีไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์นะครับแล้วพิมพ์คำว่าช็อกสมองและสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องความรักสามารถปรึกษาครูเบื้องต้นได้ฟรีครับไปที่หน้าโปรไฟล์ครูแตะลิงก์ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนครับสวัสดีครับ